สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่นิยายกลืนดาว ทางช่องขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Transformer และขอขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนทุกๆช่องทางมากๆครับ โปรดรับฟังนิยายตอนต่อไป ตอนที่ สามสิบเอ็ด ชื่อโดคุ หลัวเฟิงยืนอยู่ในอากาศอันกว้างใหญ่จ้องมองไปที่ดาวไอเฮลแม้จะอยู่ไกลแสนไกล มันก็เหมือนกับที่มนุษย์บนโลกมองเห็นดวงอาทิตย์ วิสัยทัศน์ของหลัวเฟิงอยู่ในระดับที่เขาสามารถมองเห็นขนบนใบหน้าได้ไกลถึง หนึ่งหมื่น กิโลเมตร โดยธรรมชาติแล้วเขาสามารถมองเห็นดาวนรกน้ำแข็งที่อยู่ห่างไกลได้อย่างง่ายดาย กระดานโลหะสีดำ หลัวเฟิงรู้สึกถึงการเรียกร้องที่แข็งแกร่งจากที่นั่น อัญประกาศคู่ ใช่ อัญประกาศคู่ เขาจ้องไปที่ดาวดวงใดดวงหนึ่งมีเสียงเรียก มันมาจากที่นั่น พิกัดที่สิ่งมีชีวิตผู้ยิ่งใหญ่ให้มานั้นถูกต้อง กระดานโลหะสีดำอยู่บนดาวดวงนั้น ภารกิจที่เขามอบให้ฉันนั้นง่ายมาก มันคือการเข้าไปยังดาวไอเฮลนำแผ่นเหล็กแล้วออกไป อย่างไรก็ตามดวงดาวเป็นรังของสิ่งมีชีวิตพิเศษ และดาวทุกดวงเป็นตัวแทนของรูปแบบชีวิตพิเศษ หลัวเฟิงคิดรูปแบบชีวิตพิเศษที่อาศัยอยู่ภายในดาวไอเฮลแต่ละดวงได้รับการตั้งชื่อว่าโดคุจากเผ่าพันธุ์อื่นในจักรวาล โดคุเป็นสิ่งมีชีวิตที่เกิดจากความเย็นจัด พวกเขาเป็นเหมือนปีศาจในรูปลักษณ์และบริสุทธิ์อย่างไม่น่าเชื่อ แม้ว่าจะบริสุทธิ์แต่พวกเขาก็กระหายเลือดอย่างหมดจด เนื่องจากการฆ่าเป็นเกมสำหรับพวกเขา และพวกเขาชั่วร้าย แม้ว่าพวกเขาจะไม่มีทางสืบพันธุ์ได้ แต่พวกเขาก็มีความสามารถตามธรรมชาติ ว่ากันว่ามีโดคุเป็นพันตัวอยู่ในบริเวณนั้น และนี่คือรังของพวกมัน ตามข้อมูลจาก Virtual Universe Company ในบรรดาโดคุนับพันมีนับร้อยที่กลายเป็นอมตะและอีกสองตัวที่กลายเป็นอัศวิน ในบรรดาผู้อมตะนับร้อยสร้างดาวนรกน้ำแข็งของพวกเขาเอง โดคุคือสิ่งมีชีวิตพิเศษและถึงแม้จะอยู่ในระดับเดียวกัน พวกมันก็แข็งแกร่งกว่ามนุษย์หลายร้อยเท่า หลัวเฟิงคิดขีดจำกัดร่างกายของจักรพรรดิมนุษย์นั้นแข็งแกร่งกว่าความแข็งแกร่งหนึ่งแสนเท่าเว้นแต่จะมีวิวัฒนาการทางพันธุกรรมบางอย่าง อย่างไรก็ตามสำหรับโดคุ จักรพรรดิสามารถมีความแข็งแกร่งถึงสิบล้านระดับของขุนนางเซกเตอร์นี่คือร่างเทพบริสุทธิ์ของพวกเขา ไม่ใช่เทคนิคการขยายพลัง เช่นเดียวกับที่สัตว์อสูรเขาสีทองนั้นแข็งแกร่งกว่ามนุษย์ถึงสิบเท่า รูปแบบชีวิตพิเศษของจักรวาลส่วนที่อ่อนแอที่สุดเปรียบได้กับสัตว์ร้าย จุดจุดจุดดาวไอเฮลทุกคอนมีความอันตรายมากฉันอาจจะสามารถต่อสู้กับโดกุที่ไม่มีวันตายได้แต่ช่วงเวลาที่เกิดความโกลาหลฉันจะถูกเปิดเผย เขาคิดว่าไม่มีใครรอดชีวิตหลังจากถูกเปิดเผยภายในดาวไอเฮลเพราะมีอัศวินสองคนอยู่ที่นั่น พวกมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่พิเศษดังนั้นพวกมันจึงมีพลังมากกว่าอัศวินมนุษย์มากมาย เมื่อหลัวเฟิงสังเกตสถานการณ์และไตร่ตรองเสร็จแล้วทันใดนั้นเงาพร่ามัวก็พุ่งออกมาจากพื้นที่กว้างใหญ่ข้างหน้า ฮะ ฮะฮะ ฮะ เสียงที่คมชัดเต็มไปด้วยพลังเย็นเยียบอทะลุผ่านพื้นที่และกระจายไปทั่ว เสียงหัวเราะเต็มไปด้วยความสุข หืม หลัวเฟิงจ้องมองในระยะไกลเงาสามตัวพุ่งออกมาหนึ่งสีม่วงและสองสีเขียวตัวสีม่วงสูงประมาณ สามจุดสอง เมตร สูงและสง่างามและเป็นสีม่วงทั้งหมดเขามีผมเปียสีม่วงร้อยเปียจากหัว คริสตัลเหมือนเกราะบนร่างกายของเขาโปร่งแสง จากนั้นจึงมองเห็นร่างของมันได้ และกลายเป็นร่างมนุษย์หญิงอีกสองคนสีเขียวสูง สามจุดหก เมตรหล่อมากมีผมเปียสีเขียวร้อยเส้น พวกเขาสวมชุดเกราะสีเขียวและดูเหมือนผู้ชาย ด้วยรูปแบบชีวิตที่พิเศษพวกเขาไม่มีความแตกต่างทางเพศลักษณะภายนอกสีม่วงนี้แสดงถึงความแตกต่างในระดับความสามารถของพวกเขา สีม่วงมีคนจำนวนน้อยกว่าสีเขียว อากาศเย็นรอบๆโดคุสีม่วงสามารถแช่แข็งดวงวิญญาณได้อย่างง่ายดาย และสีเขียวก็สามารถแช่แข็งร่างกายได้เหมือนกัน ทั้งสามคนหัวเราะคิกคักความเร็วของพวกมันช่างเหลือเชื่อ ไปถึงความเร็วแสงได้อย่างง่ายดายและเดินทางผ่านจักรวาล หายวับไปจากสายตาของหลัวเฟิง อัญประกาศคู่ หลัวเฟิงมองอย่างระมัดระวัง มันเข้าถึงความเร็วแสงได้ง่ายหืมสามโดคุก่อนหน้าพวกเขาควรจะเป็นระดับหัวหน้า แต่ความแข็งแกร่งของพวกมันคล้ายกับอมตะ และพวกเขาก็สามารถบินได้และเดินทางข้ามจักรวาลเพื่อกลับไปยังรังของมันอย่างรวดเร็ว ดูเหมือนฉันจะต้องทำอะไรบางอย่าง หลัวเฟิงคิดแล้วพยักหน้า จุดจุดจุด ภายในวงแหวนโลกของเขา ชุดดำหลัวเฟิงยืนอยู่ตรงนั้นนักรบทั้งสิบสองคนโค้งคำนับอย่างสุภาพ อาจารย์ เทียนเฉิน หลัวเฟิงมองไป ผู้เชี่ยวชาญ เทียนเฉินได้ตอบกลับ คุณมีเจ้าหน้าที่อยู่ใต้บังคับบัญชากี่คน เรียกพวกเขาออกมาฉันต้องการความสามารถพิเศษยิ่งว่องไว ยิ่งฉลาด หลัวเฟิงกล่าวเทียนเฉินและชิมังต่างก็เป็นระมาจารย์วิญญาณ ทั้งคู่มีกลุ่มท่าที่อยู่ภายใต้พวกเขา ครับ เทียนเฉินโบกมือของเขาและข้างๆเขาก็มีตัวเล็กสูง หนึ่งจุดหนึ่ง เมตรปรากฏขึ้นมันเต็มไปด้วยเกล็ดสีดำและดวงตาของมันเป็นสีเขียวหยกนี่คือลิงเชลปีศาจของเผ่าปีศาจ อัญประกาศคู่ ผู้เชี่ยวชาญ มันยิ้มอย่างชั่วร้าย จากนี้ไปเจ้าจงฟังคำสั่งของอาจารย์ข้า เทียนเฉินชี้ไปที่หลัวเฟิง ครับ ลิงได้ตอบกลับ หลัวเฟิงในชุดดำมองดูระดับว่าเป็นอมตะ คุณมีเครื่องสแกนขนาดเล็กและใหญ่ไหม ไม่ มันตอบกลับ อัญประกาศคู่ หลัวเฟิงพลิกมือของเขาและโยนเครื่องสแกนออกมา เครื่องนี้มีทั้งหน้าที่ของสแกนเนอร์ขนาดใหญ่และขนาดเล็ก นี่คืออุปกรณ์เชื่อมต่อจักรวาลเสมือน อุปกรณ์ที่ไม่ระบุตัวตน หลัวเฟิงโยนปลอกแขนออก ทำให้ทั้งสองคนจำคุม อัญประกาศคู่ ลิงตื่นเต้นมาก จักรวาลเสมือนจริง อุปกรณ์หมวกกันน็อกทำให้ผู้ใช้ไม่เปิดเผยตัวตน ซึ่งน้อยมากด้วยสถานะที่สูงของ หลัวเฟิงการหาอุปกรณ์แบบนี้เป็นเรื่องง่าย สิ่งเดียวคืออุปกรณ์เหล่านี้ถูกควบคุมโดยจักรวาลเสมือนจริงอย่างเคร่งครัด ฟังให้ดี หลัวเฟิงสั่ง เมื่อคุณออกไปสักครู่คุณจะเร่งความเร็วของแสงและเดินทาง ในจักรวาลที่มืดมิดคุณจะไปถึงพิกัดเหล่านี้และกลับมาสู่จักรวาลที่แท้จริง ปลอกแขนของหลัวเฟิงฉายแผนที่ดาว มันอยู่ในดาวไอเฮลซึ่งเขาให้พิกัดที่แน่นอน เมื่อคุณปรากฏตัวคุณควรอยู่ห่างจากดาวนรกน้ำแข็งนี้ สิบหก ล้านกิโลเมตร จำไว้ว่าคุณต้องเปิดใช้งานเครื่องสแกนขนาดเล็กและซ่อนรอยทางของคุณเพื่อไม่ให้ถูกตรวจจับ จากนั้นคุณแอบเข้าไปในดาวดวงนี้ที่คุณอยู่ใกล้ที่สุดและค้นหากระดานโลหะสีดำ หน้าตาก็จะประมาณนี้ หลัวเฟิงอธิบายแผ่นเหล็กให้เขาฟัง เขายังอธิบายว่าต้องทำอย่างไรหลังจากค้นพบมัน เผื่อว่าลิงทำพลาดเป็นการดีกว่าที่จะบอกเองว่าต้องทำอย่างไร อัญประกาศคู่ ดีมาก หลัวเฟิงพยักหน้า เตรียมตัวออกไปได้แล้วฉันจะพาคุณเข้าไปทันที ลิงไม่มีความรู้สึกลังเลใจ คำสั่งของหลัวเฟิงคล้ายกับคำสั่งของเจ้านายของเขา แม้ว่าเขาจะสั่งให้เขาทำลายตัวเองในตอนนี้ เขาก็ไม่แม้แต่จะขัดขืนดังนั้นทันทีที่วิญญาณถูกควบคุมแกนกลางทั้งหมดและความเป็นอยู่จะยอมจำนนต่อเจ้านายของเขา จุดจุดจุดท่ามกลางพื้นที่อันกว้างใหญ่หลัวเฟิงยืนซ่อนเครื่องสแกนขนาดเล็กของเขาถูกเปิดใช้งาน และข้างๆเขามีลิงเปลือกปีศาจยืนอยู่ เร่งความเร็วและไปถึงความเร็วแสงและการเดินทางไปต่อ เขาสั่ง ดวงตาของลิงเป็นประกายด้วยความตื่นเต้น สู้ ความเร็วของเขาเพิ่มขึ้นกลายเป็นลำแสงในอวกาศไปถึงความเร็วแสงอย่างรวดเร็วพื้นที่สั่นสะเทือนก่อนที่เขาจะหายตัวไป หลัวเฟิงจ้องมองที่เกิดเหตุ จักรวาลโดคูใช้การเดินทางเพื่อไปจากดาวไอเฮลหนึ่งไปยังอีกดาวหนึ่งและกลับมา ระยะทางไกลมากเพียงแค่บินตามปกติจะใช้เวลาสิบวันถึงครึ่งเดือนและคลื่นการเดินทางของจักรวาลเกิดขึ้นบ่อยครั้ง จากนั้นการเดินทางในจักรวาลของลิงจะไม่ได้รับความสนใจมากนัก มันขึ้นอยู่กับโชค ขอให้โชคดีให้ทาสคนนี้นำแผ่นเหล็กมาให้ฉัน หลัวเฟิงคิดถ้าเขาทำไม่ได้อย่างน้อยฉันก็จะได้ข้อมูลบางอย่างเกี่ยวกับพื้นที่นั้น การเข้าไปในพื้นที่นั้นอันตรายเกินไป หลัวเฟิงจะไม่เข้าไปข้างในด้วยตัวเองอย่างสุ่มสี่สุ่มห้า ดอกจัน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 ห่างจากดาวไอเฮลสิบหกล้านกิโลเมตรอวกาศจักรวาลกระเพื่อมและลิงก็ปรากฏตัวขึ้นเขาเปิดใช้งานเครื่องสแกนของเขาโดยธรรมชาติ ฮิฮิมันเหงาเกินไปที่ติดตามอาจารย์มาหลายปีโดยไม่มีอะไรทำในที่สุดก็มีบางอย่างที่ต้องทำที่นี่คือที่ใดดูอันตรายลิงสำรวจพื้นที่อย่างระมัดระวังโดยใช้จิตสำนึกเชื่อมต่อกับจักรวาลเสมือนส่งทุกอย่างที่เขาเห็นไปให้หลัวเฟิง ดาวนรกน้ำแข็งลิงไม่มีความรู้จึงมีความกล้าเขาไม่เคยได้ยินชื่อไอเฮลสตาร์และเขาไม่รู้ว่ามันอันตรายแค่ไหนแต่เขาก็ยังบินเข้าไปอย่างระมัดระวังสิบหกล้านกิโลเมตรอยู่ใกล้มากแม้ว่าเขาจะบินช้าแต่เขาเข้าไปใกล้ในทันที หูหูลำแสงสองลำพุ่งออกมาโดคุสองท่านปรากฏตัวขึ้นและโดคุสุดหล่อสองคนนี้กำลังพูดคุยและหัวเราะกันแม้ว่าสายตาของพวกเขาจะผ่านลิงไปแล้วก็ตามด้วยเครื่องสแกนปิดกั้นเขาเขาถูกซ่อนไว้อย่างสมบูรณ์อย่างน้อยเขาก็ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าโดคุทั้งสองหัวเราะและพูดติดตลกพวกเขาเริ่มเร่งความเร็วแสง หลังจากนั้นพวกเขาก็หายตัวไปในจักรวาลมุ่งหน้าไปยังพื้นที่อื่น อัญประกาศคู่โชคดีที่พวกเขาไม่ได้ค้นพบฉันไม่ว่าอาจารย์ของนายจะขี้ขลาดแค่ไหนสองคนนี้ควรจะอยู่ในระดับ Lord Sector ฉันสามารถฆ่าพวกเขาได้อย่างง่ายดายลิงเริ่มบินไปยังดาวไอเฮลอย่างระมัดระวังในที่สุดเขาก็เข้าสู่ดาวไอเฮล